นั่งทำงานทั้งวัน เมื่อยตัวตึงคอบ่าไหล่ มาโยคะบนเก้าอี้แก้ออฟฟิศซินโดรมกันนะคะ เริ่มจากให้เรานั่งที่เก้าอี้นะคะ แล้วพยายามเดินสะโพกของเรามาข้างหน้า ให้รู้สึกว่าเรานั่งแล้วหลังเราไม่ติดพนักเก้าอี้จนเกินไปนะคะ ก้นของเราจะอยู่ประมาณกลางๆของเก้าอี้นะคะ จากนั้นนะคะกางเข่าออกมาประมาณความกว้างของช่วงสะโพกของเรา ให้หัวเข่ากับข้อเท้าอยู่ตรงกันนะคะ นั่งผ่อนคลายคอบ่าไหล่ ยืดตัวยืดหลังสบายๆ จากนั้นนะคะ หายใจเข้านะให้เราค่อยๆเชิดอก แอนหลังแล้วเชิดคางขึ้น หายใจออกเขม่าหน้าท้องโก่งหลังกดคางชิดอก ค่ะอีกสองครั้งหายใจเข้าเชิดอกเงยหน้าเชิดคาง หายใจออกเขม่าหน้าท้องโก่งหลังกดคางชิดอก สุดท้ายหายใจเข้าแอนอกเงยหน้าเชิดคางเหมือนเราทำท่าแคทคาวหายใจออกเขม่าหน้าท้องกางสะบักออกมาเยอะๆกดคางชิดอก จากนั้นกลับมาตรงกลางนะคะ ให้เราประสานมือเอาไว้ที่ด้านหลัง นะคะ ประสานมือไว้ที่ด้านหลังแบบนี้นะ เห็นไหม เดี๋ยวหันด้านข้างให้ดูนะคะ จากนั้นนะคะหายใจเข้าเชิดอกของเราขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วค่อยๆตั้งศีรษะกลับมานะคะ เอาหลังมือซ้ายของเราไปแตะไว้ที่เอวขวาแบบนี้ ยืดตัวยืดหลังเหมือนเดิมจากนั้นนะคะ ค่อยๆกดหูขวาของเราไปหาไหล่ขวา นะคะ ยืดตัวยืดหลังให้ตรงนะคะ ค้างอยู่ตรงนี้ ไหล่ของเราไม่โหนขึ้นมาแบบนี้นะคะ พยายามกดไหล่ขวาผ่อนคลายคอบ่าไหล่ลงนะคะ หายใจ 3 เราจะรู้สึกตึงๆที่คอและไหล่ด้านซ้าย 2 1 โอเค ตั้งศีรษะกลับมา เปลี่ยนข้าง คราวนี้เราเอาหลังมือขวาของเราไปแตะไว้ที่เอวซ้ายบ้าง กดไหล่ทั้งสองข้างลง หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆกด หูซ้ายไปหาไหล่ซ้าย ค้างเอาไว้ ตึงๆที่ไหล่ขวา คอด้านขวาของเรา หายใจอยู่ตรงนี้สักครู่หนึ่งนะคะ นั่งทำงานทั้งวันเนาะ ส่วนใหญ่เราจะตึงไหล่กันนะ ตึงบ่าด้วย ให้ท่านี้ช่วยคลาย 3 2 1 โอเค จากนั้นตั้งศีรษะกลับมานะคะ คลายแขนคราวนี้เราตั้งศอกขึ้นมาตรงๆแบบนี้นะคะ เอาศอกขวาซ้อนบนศอกซ้าย แล้วค่อยๆพานมือของเรา ถ้าใครไม่ไหวนะคะ เอาหลังมือแตะกันแบบนี้ก็ได้นะคะ พานมือของเราแล้วนะคะ พยายามกดไหล่ลงเหมือนเดิม จากนั้นหายใจเข้าเชิดอกเงยหน้า หายใจออก เขม่าหน้าท้องโกงหลังกดคางชิดอก กดปลายมือลงถ้าไหว หายใจเข้าเชิดอกเงยหน้า หายใจออกเขม่าหน้าท้องโก่งหลังกดคางชิดอกรู้สึกยืดสะบักของเรา หายใจเข้ากลับมาตรงกลาง จากนั้นคลายสลับข้างนะคะ เอาศอกซ้ายของเราซ้อนบนศอกขวา ผ่านปลายมือของเราประกบเข้าหากันอีกครั้งหนึ่ง หายใจเข้าเชิดอกเชิดคางแอนหลัง หายใจออกเขม่าหน้าท้องโก่งหลังกดคางชิดอกของเราลงมา หายใจเข้าเชิดอกเชิดคาง หายใจออกเขม่าท้องโก่งหลังดึงศอกมาหาอกกดปลายนิ้วมือลงถ้าไหวเหมือนเดิม ครั้งสุดท้ายหายใจเข้าเชิดอกเชิดคาง หายใจออกเขม่าท้องโก่งหลังกดคางชิดอก โอเค จากนั้นนะคะ ตั้งแขนกลับมาแล้วคลาย มาไปต่อกันที่หัวไหล่เหมือนเดิมนะคะ เราจะหมุนไหล่นะ ให้เราค่อยๆโรหัวไหล่ของเราม้วนหมุนไปข้างหลัง ทำช้าๆนะคะ 5 4 ใครที่ไหล่ตึงมากๆจะมีเสียงกรุบกรับที่บ่าที่หัวไหล่ของเรานะ 2 1 โอเคหมุนกลับ 5 ทำช้าๆนะคะ ไม่ต้องรีบให้เรารู้สึกได้คลายหัวไหล่ของเรา 4 3 2 และ 1 โอเค คราวนี้นะคะ เราจะ โหนไหล่ของเราขึ้นมาแบบนี้นะคะ ดึงขึ้นมาเกร็งขึ้นมาหาหู แล้วหายใจออกทิ้งไหล่ลงมา แบบนี้นะ หายใจเข้าดึงไหล่ขึ้น หายใจออกทิ้งลง 4 ขออีก3ครั้งหายใจเข้ายกไหล่ หายใจออก 3 หายใจเข้าดึงขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เกร็งไหล่ขึ้นมาเลยนะ หายใจออกผ่อนลงไป 2 ครั้งสุดท้ายหายใจเข้ายก หายใจออกผ่อน 1 โอเค สบายสบายนะคะ ขยับหัวไหล่เบาๆนะ จากนั้นนะคะ ให้เราประสานมือด้านหน้าแบบนี้นะ พลิกฝ่ามือหงายขึ้นมา ดันฝ่ามือของเราขึ้นไปแบบนี้นะคะ แล้วค่อยๆหายใจเข้าวาดแขน ยกแขนของเราสูงขึ้นไปหาเพดาน พยายามดันข้อมือของเราขึ้นไปสูงๆยืดตัวตรงๆ จากนั้นนะคะ ค่อยๆโยกซ้ายขวาซ้ายขวา ล้มตัวจากทางด้านข้างแบบนี้ รู้สึกยืดสีข้างเบาๆก่อนนะ หายใจเข้าออกตามปกติเลยไม่กลั้นหายใจ โอเค จากนั้นนะคะ ให้เราค่อยๆคลายมือนะ ให้เรากระดกข้อมือกลางนิ้วมือกว้างๆ แล้วค่อยๆลดมือของเราลง ช้าๆเราจะรู้สึกร้อนๆที่แขนเลยแล้วค่อยๆลดมือลงคลาย มาจากนั้นนะคะ ให้เราเอามือขวาของเราจับไปที่ขอบเก้าอี้ทางด้านซ้ายแบบนี้นะคะหงายฝ่ามือซ้ายของเราขึ้นยืดตัวยืดหลังหายใจเข้าแล้วค่อยๆวาดแขนซ้ายของเราฉุดขึ้นไป หายใจออกให้เราโน้มตัวลดลำตัวไปทางขวาฉุดแขนซ้ายไปท้องแขนแนบหูซ้ายเอาไว้ยืดตึงๆที่สีข้างทางด้านซ้ายเลยค้างเอาไว้พยายามเปิดอกไม่คว่ำอกนะคะ5หายใจเข้าลึกออกยาว4 3 2 1โอเคหายใจเข้ายกลำตัวกลับขึ้นมาคลายแขนของเราคราวนี้สลับข้างเอามือซ้ายของเรากำไปที่ขอบเก้าอี้ทางด้านขวานะคะยืดตัวยืดหลังก่อนหงายมือขวาของเราขึ้นมาแล้วหายใจเข้าวาดแขนขวาส่งขึ้นหาเพดาน หายใจออกค่อยๆลดตัวของเราไปทางซ้าย ฉุดแขนขวาของเราโน้มไปท้องแขนแนบหูเหมือนเดิม ยืดตึงๆสีข้างทางด้านขวา5 4 3 2 1โอเคยกตัวตั้งตรงกลับมาคลายแขนของเรานะคะคราวนี้นะคะให้เรายกข้อเท้าขวาของเรามาพาดเอาไว้บนเข่าซ้ายแบบนี้นะคะ ให้หน้าแข้งของเราขนานกับพื้นนะคะจากนั้นหายใจเข้าวาดแขนส่งมือทั้งสองข้างของเราขึ้นหาเพดานอีกหนึ่งครั้ง หายใจออกแขม่วหน้าท้องยืดอกไปข้างหน้าไกลๆจากนั้นนะคะฉุดแขนของเราไป ตัวของเราเฉียง 45 องศาค้างเอาไว้รู้สึกยืดตึงๆที่ข้อต่อสะโพกทางด้านขวา 3 หายใจ 2 1 จากนั้นนะคะให้เราพับลำตัวเหมือนเราพยายามเอาหน้าอกของเรานะไปวางเอาไว้ที่หน้าแข้งแล้วค่อยๆทิ้งศีรษะของเราลงไปผ่อนคลายคอบ่าไหล่เลยมือวางเป็นรูปถ้วยเบาๆไว้ที่พื้นนะคะหายใจอยู่ตรงนี้นะ รู้สึกยืดตึงที่ก้นขวาข้อต่อสะโพกทางด้านขวามากขึ้น 5 4 3 2 และ 1 จากนั้นค่อยๆยกศีรษะ ยกหลังยืด แล้วค่อยๆวาดแขนยกกลับขึ้นมาโอเค จากนั้นลดมือลงก่อนนะคะ คราวนี้เราขยับขาของเรามาเหมือนเรานั่งไขว่ห้างนะ ขยับขาซ้ายเข้ามาให้อยู่ตรงกลางนิดหนึ่งนะคะ นั่งให้เต็มก้น จากนั้นนะคะ ประนมมือกลางหน้าอก หายใจเข้ายืดตัวยืดหลังตรงๆ หายใจออกให้เราบีบตัวไปทางด้านขวา เอาศอกซ้ายขัดไว้กับต้นขาขวาแบบนี้นะคะ แล้วค่อยๆบิดอกของเราเหมือนเราพยายามดึงมือของเรามาประนมกลางหน้าอกลำตัวบีดเปิดขึ้นไปทางด้านขวาสายตามองขึ้นหาเพดาน บิดลำตัว ท่านี้จะช่วยคลายหลังล่างนะคะ เวลาเรานั่งนานๆรู้สึกปวดหลัง รู้สึกเมื่อย เราจะใช้ท่านี้นะคะ ในการเหยียดยืดได้ดีมากเลย 3 หายใจตลอดเวลานะกลั้นหายใจ 2 1 โอเค จากนั้นนะคะ ค่อยๆคลาย ขออีกข้างหนึ่งนะคะ มาจัดท่าให้ดี ค่อยๆ ยกข้อเท้าซ้ายมาพาดเอาไว้ เหนือหัวเข่าขวาแบบนี้นะคะ พยายามให้ขาของเราขนานกับพื้นนะ จากนั้นนะคะ ส่งมือของเราขึ้นหาเพดานหายใจเข้า หายใจออกค่อยๆพับตัวของเราลงไป ขอครึ่งทางก่อนนะ 45 องศาค้างเอาไว้นะคะ 3 2 1 โอเค ค่อยๆทิ้งลำตัวของเรา ทิ้งศีรษะของเราลงไปผ่อนคลายคอบ่าไหล่ หายใจเข้าลึกออกยาว 4 3 2 1 โอเค จากนั้นนะคะ ยืดตัวแล้วค่อยๆวาดแขนยกกลับขึ้นมา หายใจออกลดมือของเราลงคลายขา โอเค มาสุดท้ายแล้วนะคะ ยืดขากันเล็กน้อยนะเหมือนเดิมนะคะ เข่าของเราอยู่ตรงกับข้อเท้านะ ผ่อนคลายคอบ่าไหล่ หายใจเข้าให้เราเตะขาขวาของเราลอยขึ้นมา เหมือนขาขวาขนานพื้นเลย กระดกข้อเท้า จากนั้นพ้อยปลายเท้า ชี้นิ้วเท้าไปข้างหน้า กระดกเท้าอีกครั้งหนึ่ง แล้วลดขาลง หายใจเข้าเตะข้างซ้ายขึ้นมาบ้าง กระดกข้อเท้า หายใจออกพ้อยเท้าไป หายใจเข้ายืด หายใจออกลดลง ยืดตึงๆบริเวณเส้นใต้น่องนะคะ ขออีกครั้งหนึ่ง หายใจเข้าเตะขาขวาบ้าง หายใจออกพ้อย หายใจเข้ายก หายใจออกวาง ครั้งสุดท้ายหายใจเข้าเตะข้างซ้าย พ้อยปลายเท้าซ้าย กระดกข้อเท้า แล้วลดลง โอเค มา คราวนี้นะคะ ให้เราประนมมือ แล้วถูฝ่ามือเข้าด้วยกัน เร็วๆแรงๆให้รู้สึกฝ่ามือของเราร้อนๆเลย พอรู้สึกร้อนแล้วนะคะ ให้เราหลับตาลง เอาฝ่ามืออุ่นๆของเราประกบไปที่เปลือกตาของเรา เหมือนเป็นการประคบร้อนนะคะ ที่ดวงตาของเราเบาๆ ช่วยผ่อนคลาย บางทีเราจ้องหน้าจอทั้งวัน สายตาของเราก็อาจจะเหนื่อยล้าได้เนาะ ขออีกครั้งหนึ่งนะคะ ถูฝ่ามือ เอาร้อนๆเลย หลับตาไว้นะ จากนั้นนะคะ ประกบไปที่เปลือกตาอีกครั้งหนึ่ง รู้สึกไออุ่นจากฝ่ามือของเรา แล้วค่อยๆเลื่อนมือมาประนมกลางหน้าอกนะคะ เราจะเปล่งโอมชันติ ชันติ ชันติ ชันติแปลว่าความสงบสุขนะคะ การเปล่งคำว่าโอมชันติเนี่ย จะทำให้เรารู้สึกสงบนะคะ แผ่ความสงบของเราไปให้คนรอบข้างและทุกสิ่งรอบข้างได้ด้วยเช่นกันนะคะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วหายใจเข้า โอชันติ ชันติ ชันติ ค่อยๆลด ศีรษะของเราจะหลดไปที่ปลายนิ้วมือ ขอบคุณกูรูและครูบาอาจารย์ทุกท่านในศาสตร์แห่งโยคะ ที่ได้ถ่ายทอดวิชามาให้เราได้มีสุขภาพกายสุขภาพจิตที่ดี ขอบคุณตัวเองด้วยนะคะที่ให้เวลากับร่างกายกับจิตใจมาฝึกโยคะเพื่อผ่อนคลาย ขอให้ทุกคนทำงานอย่างมีความสุขค่ะ นามัสเต